เกลือเติมเกลืออีกเด้อบาดนี้ เติมเกลือจ้ะ ให้เป็นนัว น้ำเปล่า เพราะว่าเราใส่ข้าวเหนียวแล้ว เติมเกลือลงไปขยำให้เกลือละลาย คนให้เกลือละลาย เติมน้ำ เหมือนพันออกก่อน เติมน้ำแล้วก็ล้างล้างน้ำผักอะค่ะน้ำเขียวเพิ่นเกลือเติมเกลืออีกเด้อบาดนี้ เติมเกลือจ้ะ ให้เป็นนัว อันนี้ก็ได้ทานนะคะ ได้ที่แล้วจ้ะ ยุบแล้ว ได้ที่แล้ว เอาสิล้างน้ำเหือนเพิ่นออกก่อนเด้อจ้ะ ล้างน้ำเดี๋ยวซิมยังไม่ต้องเติมหลายเพราะเขาขันเขาใส่แล้วนะคะเพิ่นติดอยู่ในนี่ ใส่ไปด้วยกดไปด้วยได้ที่แล้วจ้ะ ยุบแล้ว ได้ที่แล้ว เอาสิล้างน้ำเหือนเพิ่นออกก่อนเด้อจ้ะ ล้างน้ำ ไม่ต้องใส่หลายปานนี้ปุกกล้วยย้อยพด เรียบร้อยแล้ว ขยำอีกรอบเติมน้ำน้อยนึงจ้ะเมื่อกี้บีบน้ำออกกระเด็ดไปได้ที่แล้วจ้ะ ยุบแล้ว ได้ที่แล้ว เอาสิล้างน้ำเหือนเพิ่นออกก่อนเด้อจ้ะ ล้างน้ำ น้ำน้ำนัวเพิ่นก็ต้องใส่เด้อค่ะ กดลง ไม่ต้องใส่หลายปานนี้ปุกกล้วยย้อยพด เรียบร้อยแล้ว ขยำอีกรอบเติมน้ำน้อยนึงจ้ะเมื่อกี้บีบน้ำออกกระเด็ดไป น้ำเหือนของผักออกก่อน ถ่วมพอดีเลย ปิดฝาไว้เย็น ถ่วมพอดีเลย ปิดฝาไว้เยอะหลายเติบให้เพิ่นยบ เพราะว่าเฮาสิล้างน้ำเพิ่นออกอีกเด้อเนาะ มีผักแป้นผักหอมบัวเมื่อวานยายทิพย์ ได้ที่แล้วจ้ะ ยุบแล้ว ได้ที่แล้ว เฮาสิล้างน้ำหืนเพิ่นออกก่อนเด้อจ้ะ ล้างน้ำ รื้อต้นเพิ่นออกปลูกใหม่ มีผักแป้น ผักผักหอมต้นหอมนะจ้ะ กะหล่ำ ขยับ เรียบร้อยแล้ว กระปุกปากแคบ ใส่ไปด้วยกดไปด้วย ใส่ข้าวจ้ะ ข้าวเหนียวเฮานี่แหละที่เฮานึ่งกินนี่แหละล้างน้ำจักหน่อยนึงน้ำเปล่า เพราะว่าเฮาใส่ข้าวเหนียวแล้ว ใส่ไปด้วยกดไปด้วย เหมือนเพิ่นออกก่อน เติมน้ำแล้วก็ล้างล้างน้ำผักอะค่ะน้ำเขียวเพิ่น จ้ะหลังจากล้างน้ำหืนออกแล้วเราก็สิใส่ น้ำน้ำนัวเพิ่นก็ต้องใส่ด้วยค่ะ กดลง เรียบร้อยแล้ว รื้อต้นเพิ่นออกปลูกใหม่ มีผักแป้น ผักผักหอมต้นหอมนะจ๊ะ กะหล่ำ ขยับเฮ็ดให้เพิ่นสลบซื่อๆ นี้ก็ได้ทานนะคะ จ้ะหลังจากล้างน้ำหืนออกแล้วเราก็สิใส่ กระปุกปากแคบ เกลือเติมเกลืออีกเด้อบาดนี้ เติมเกลือจ้ะ ให้เป็นนัว กระปุกปากแคบ เติมเกลือลงไปขยำให้เกลือละลาย คนให้เกลือละลาย เติมน้ำ เรียบร้อยแล้ว จ้ะหลังจากล้างน้ำหืนออกแล้วเราก็สิใส่ บีบน้ำหืนเพิ่นออกก่อน ไม่ต้องใส่หลายปานนี้ปุกกล้วยย่อยโพด เรียบร้อยแล้ว ขยำอีกรอบเติมน้ำน้อยนึงจ้ะเมื่อกี้บีบน้ำออกสะเด็ดไป มาจ้ายายทิพย์สิพาคั้นส้มผัก เกลือ ใส่ จ้ะหลังจากล้างน้ำหืนออกแล้วเราก็สิใส่พอแล้วใส่กระปุกเลย จับใส่กระปุกเลยค่ะ น้ำน้ำนัวเพิ่นก็ต้องใส่ด้วยค่ะ กดลง เติมเกลือลงไปขยำให้เกลือละลาย คนให้เกลือละลาย เติมน้ำ จ้ะหลังจากล้างน้ำหืนออกแล้วเราก็สิใส่ บีบน้ำหืนเพิ่นออกก่อน เติมเกลือลงไปขยำให้เกลือละลาย คนให้เกลือละลาย เติมน้ำมาจ้ายายทิพย์สิพาคั้นส้มผัก เกลือ ใส่เดี๋ยวซิมยังไม่ต้องเติมหลายเพราะเขาคั่นเขาใส่แล้วนะคะเพิ่นติดอยู่ในนี่ เติมเกลือลงไปขยำให้เกลือละลาย คนให้เกลือละลาย เติมน้ำ มาจ้ายายทิพย์สิพาคั้นส้มผัก เกลือ ใส่ เฮ็ดให้เพิ่นสลบซื่อๆ เรียบร้อยแล้ว เติมเกลือลงไป ขยำให้เกลือละลาย คนให้เกลือละลาย เติมน้ำ มาจ้ายายทิพย์สิพาคั้นส้มผัก เกลือ ใส่เบาๆให้เพิ่นยุบๆซื่อๆเนาะ